สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทำการ swap เหรียญอ่าชื่อเหรียญ DogeZilla นะครับ เป็นเหรียญมีมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มีราคาถูกมากนะครับผม ถ้ายังไม่ขึ้นนะครับ ไปที่ wallet แล้วก็สองขีดนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Doge เอ่อ Zilla นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ ถ้ามันปิดอยู่อย่างนี้นะครับ ก็กดเปิดนะครับผม จากนั้นก็กดอ่าเข้าไปนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เก็บเหรียญนี้ไว้ไว้บ้างแล้วนะครับ ผม แต่ว่าตอนนี้มันราคามันลงนะครับ ก็เลยว่าจะ swap เพิ่มนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับผมคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการชี้นำชักชวนชี้แนะในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นวิธีการนะครับผมในการ swap เหรียญนะครับ เพื่อที่จะเก็บเหรียญของเราไว้ในกระเป๋านะครับผมโอกาสวันข้างหน้าก็ไม่รู้นะครับ ผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าก็หลายๆเหรียญเราก็เห็นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dogecoin นะครับผมแล้วก็ชิบะ Baby Doge นะครับ คือเกือบทุกเหรียญนะครับผมสมัยก่อนก็จะถูกนะครับ พอมีการคนถือครองเยอะๆนะครับ ก็จะเข้าคอนเซปต์ demand supply นะครับอ่าก็ราคาจะเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยโดยที่ว่าถ้ามีการเผาเหรียญนะครับ เหรียญน้อยลงนะครับ ผมก็มันก็จะเข้าคอนเซปต์นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะทำกำไรได้นะครับ ผมเป็นบาทนะครับ เป็นหน่วยบาทนะครับ ไม่ใช่ดอลลาร์นะครับ ก็ถูกมากนะครับผม ไปดูที่รูปกราฟนะครับ ตอนนี้นะครับผม ต่อชั่วโมงหนึ่งนะครับ ผมตอนนี้นะครับ ก็ยังบวกอยู่นะครับ ผมหนึ่งจุดห้านะครับ แล้วก็แล้วก็อ่าหนึ่งวันนะครับ ก็บวกมาสิบสามจุดเจ็ดห้านะครับหนึ่ง week นะครับ ติดลบอยู่นะครับ ผม ส่วน total ทั้งหมดนะครับ ซึ่งราคามันมันไอมันถูกมากนะครับ ผมมันก็เลยไม่ขึ้นกราฟให้นะครับ เพราะว่าทศนิยมมันเยอะนะครับ ตอนที่ราคาเปิดตอนที่ราคาเปิดใหม่ๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับจำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ ก็น่าจะขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนที่เปิดใหม่ๆนะครับผม ทศนิยม สิบสาม ตัวนะครับ นับแล้วนะครับผม ก็ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับผม volume ซื้อขายนะครับ ก็ไม่น้อยไม่เยอะนะครับ สิบเจ็ด ล้านนะครับ สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับผม แล้วก็ไปที่ บี ซี Scan นะครับ CyberTap นะครับ เหรียญนี้นะครับผมมีคน สามแสนเก้าสิบ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด Account นะครับ มีการโอนนะครับ เป็นล้านเลยนะครับผม ซึ่งเหรียญนี้มีการซื้อขายค่อนข้างที่จะถี่มากนะครับผม เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นบล็อกเชนในการซื้อขายนะครับนี่ครับ เกือบเกือบเกือบทุกนาทีเลยนะครับผม มีการซื้อขายนะครับ คนมีกำไรก็ขายนะครับ คนต้องการกำไรก็ซื้อนะครับ ถ้าแพนเค้กไปไปกระเป๋าตังค์นะครับ ก็จะเป็นการซื้อนะครับ เป็นการ swap นั่นเองนะครับผม ถ้ากระเป๋าตังค์ไปแพนเค้กนะครับ ก็มีการขายนะครับ เทขายนะครับ ก็ซื้อซื้อขายขายนะครับผม อุปทานทั้งหมดครับ ค่อนข้างที่เยอะนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองไปดูผู้ถือนะครับ ว่ามีคนเผาเอ่อตรงนี้นะครับ ผู้ถือนะครับผม PancakeSwap นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้มันไม่ได้เรียงนะครับ อ่า ปกติมันจะเรียงนะครับ ผมว่าใครถือมากถือน้อยนะครับ ตรงนี้มันไม่เรียงให้นะครับ อยากรู้ว่าเผาหรือยังนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกดไปที่ล่าสุดสุดท้ายนะครับ อืม สี่สิบวันนะครับ คือกระเป๋า อ่า เผานะครับ เบิร์นนะครับ หาไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เรียงนะครับผม โอเคนะครับผม ในเมื่อหาไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ ผมก็จะทำการซื้อนะครับ อ๋อ ก่อนจะทำการซื้อไปดูที่เว็บไซต์ก่อนนะครับ กดเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ก็ ถ้าเป็น CyberTap มันจะแปลภาษาให้นะครับ ก็ลองมาอ่านดูนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ในเว็บไซต์นะครับ แต่ว่าการที่คนถือครองเยอะๆนะครับผม เขาก็จะพัฒนาไปเรื่อยนะครับ เพื่อเพื่อดึงนักลงทุนต่อเนื่องนะครับ โอเคนะครับ back กลับนะครับผม แล้วก็ Copy นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Pancake นะครับ สาเหตุที่เราต้องตั้ง slippage tolerance นะครับผม ก็เป็นเพราะว่านะครับผมทางเจ้าของโปรเจกต์นะครับ แล้วก็แพนเค้กนะครับผม เขาจะหักค่าเหรียญของเรานะครับผมเก็บไว้นะครับ ก็จะมีหลายส่วนนะครับหนึ่งก็คือว่าบางเหรียญนะครับ ก็หักเพื่อไปจ่าย rebate นะครับ หมายความว่าถ้ามีคนซื้อมีคน swap มีการทำธุรกรรมนะครับ เหรียญที่เขาหักไปนะครับ ก็มา rebate ให้กับคนถือนะครับผมสองก็คือว่าบางเหรียญก็จะหักเหรียญของเรานะครับ เพื่อไปทำการเก็บเก็บไว้นะครับ เพื่อนำเงินส่วนนี้ไปทำการตลาดนะครับสามก็คือว่าเก็บไว้นะครับ เพื่อเป็นสภาพคล่องนะครับผม สภาพคล่องในในระบบนะครับ เพื่อให้เป็นการหมุนเวียนนะครับผม ก็หลักๆก็มีประมาณนี้อาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มนะครับผม ส่วน PancakeSwap นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณสักไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ละเหรียญก็จะไม่เท่ากันครับ บางเหรียญก็จะไม่หักเลยนะครับผม ถ้าเราซื้อในเว็บเทรดนะครับผม เราก็จะได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับราคานั้นๆนะครับ แต่ว่าเราอาจจะโดนหักไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเว็บเทรดเขาก็จะหักค่าคอมนะครับ หักค่าค่าการซื้อของเราไปนะครับผม มา Trust Wallet นะครับ กดที่ DApp นะครับ แล้วก็กดที่ PancakeSwap นะครับ แล้วก็เค้กนะครับ กด Copy Contract นะครับ ของผมมีอยู่แล้วนะครับผม ก็กดเลือก DogeZilla นะครับ ผมมีเท่าไหร่ อ่า มีหนึ่งนะครับ มีหนึ่ง Binance นะครับ อ่า ลองกด swap ดูนะครับ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไปที่ ตรงรูปฟันเฟืองนะครับ ไปตั้ง slippage tolerance นะครับ ตั้งเป็น สิบเอ็ด นะครับ ลองดูนะครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กด swap กด confirm swap นะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ สิบเอ็ด ใช่ไหม สิบเอ็ดจุดห้า อ่ะ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผม ตั้งค่า slippage tolerance ให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้เหรียญเยอะที่สุดนะครับ เมื่อกี้ได้นะครับผม เราก็ตั้งใหม่นะครับผม สิบเอ็ดจุดหนึ่งสองหนึ่ง เอ้ย เออ ใช่ อ่า ได้นะครับผม สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง นะครับ ถ้าได้นะครับ ก็กดปิดไปนะครับ แล้วก็ตั้ง slippage tolerance ใหม่ใหม่นะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ อ๋อ มันเป็นโหมดกลางคืน สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า หนึ่งห้า ไม่ได้นะครับผม ตั้งไปที่ สิบเอ็ด เฮ้ย สิบเอ็ดจุด หนึ่งแปด นะครับ ได้ไหม อ่า ได้นะครับผม สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ได้นะครับ ยังครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ จุดหนึ่งหกก่อนนะครับ เมื่อกี้ อ่า ได้นะครับผม เมื่อกี้ลอง สิบเจ็ด สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ ไม่ได้นะครับ ใช่ไหม ลองใหม่อีกทีนึงนะครับ เอาได้อีกนะครับผม อ่า สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ เฮ้ย ได้อีกนะครับผม ลองนะครับ ปรับมาเรื่อยๆนะครับ จุดหนึ่งสามนะครับ ได้นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง ปรับเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่า ตอน ตอนที่คนซื้อเยอะๆนะครับ ไอ้ค่าตรงนี้มันจะสูงนะครับ slippage tolerance นะครับ คือมันไม่ยอมให้เราซื้อนะ ในราคาที่ slippage tolerance ที่ว่า อ่า น้อยนะครับ ได้นะครับผม ผมจะทำการซื้อในราคานี้นะครับผม เดี๋ยวกด captcha ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด approve นะครับ อ่า จากนั้นนะครับผมก็กดโค้ดนะครับ มันจะมีข้อความเด้งขึ้นมานะครับผม รอพักหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็กดปิดไปนะครับ ทีนี้เหรียญเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญเราเพิ่มขึ้นนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้านล้านนะครับ ก็ ย้อนกลับไปดูนะครับผม ที่ ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ย้อนมาดูที่ Binance Smart Chain นะครับ ไอ้ บี เอส ซี บี เอส ซี Scan นะครับ ย้อนไปดูนะครับผม มันก็จะมี อ่า บล็อกเชนขึ้นนะครับ ว่าเราได้ทำการซื้อนะครับ นี่ครับ สามสิบเจ็ด วินาทีนะครับ แพนเค้กนะครับ จากแพนเค้กโอนมาที่กระเป๋าตังค์ผมนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับ ตึง ตึง โอเคครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ส่วนเหรียญนี้จะไปถึงไหนอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมซื้อขายเยอะนะครับ แล้วก็มีคนถือเยอะนะครับผมมันก็จะราคาจะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการที่เหรียญเหรียญนั้นนะครับโดนเผานะครับ ก็คือการ burn นะครับ burn เหรียญทิ้งนะครับผมทำให้อ่าเหรียญน้อยนะครับผมเข้าคอนเซปต์ demand supply นะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย